มาต่อ EP 2 เพื่อนๆ วันนี้เราจะจีบเลขานะเพื่อนๆ ตอนนั้นนี่ไปต่อยาวๆจนจบเลย แล้วรู้สึกว่าเรานี่หล่อเท่มากดู
公司按照您的要求订了一台车，
หลังจากตอนที่แล้วนี่
您看一下，你想坐哪个？
เลขาแต่งตัวให้เรานะครับ โอ้โห ให้เลือกรถเลยเหรอ อู้เบนซ์คาร์จีกับ BM เหรอครับซุปเปอร์คาร์เอาอะไรดี เอาซุปเปอร์คาร์แล้วกัน ไหนขอลองดูว่าเป็นไง
能跑车哎。
กึ๊บรถแว้นเอง
老板，
อ๋อ อันนู้นมีคน
啊，好帅啊！
แว้นให้ อย่างนั้นเหรอ
是啊，换了身衣服，
โอ้โห มากันครบ3คนเลย โอ้โหชมพูแป๊ดมาเลยทีเดียวเชียว
打算今天下班用上，提新车了。
อือหือ
嗯，
เอาไงดี
你们怎么走啊？
我今天限号，正准备叫朋友来接我呢。我家就在公司附近，我骑回去。哦，我得赶紧去公交站，等一下下班就没座了。
<laughs> แน่นอนว่านี่ครับ ให้เลือกว่าจะไปส่งใคร ปรากฏว่า <laughs> มีไปคนเดียวด้วย โอเคมา เราส่งตรงๆแล้วกัน
东东，
啊，
我送你回去吧。
不用了，老板，你还是送两位姐姐吧。
โอ้โห
我说话不好使是吗？
นี่แน่ นี่ครับ
不是不是，
รีบไปเลยโอ้โห
以后我让你来就来，不许多嘴。
เนี่ยเลขาเราน่ารักนะ อุ๊ยโอ้โห
对不起，老板，我错了，
มุมนี้
以后我再也不多嘴。
ใช้ได้นะเนี่ย
嗯。
你安全带吗？
คาดเข็มขัดให้เราซะด้วย
这还差不多。
เพื่อความปลอดภัย
你家在哪儿啊？怎么走？
ไป
老板，其实我不是要回家，我要去一趟酒吧街。
酒吧街？
โอ้ ไปที่บาร์
不是的，我去见个朋友。
行吧。
โอเค เราไปส่งเขาครับ
那我们走了。
ที่บาร์แห่งหนึ่ง ไป
就是这里。
แม่ บรรยากาศสวนดีจริงๆ
老板，谢谢你啊。
客气啥呀？
กูเป็นโบสถ์ซะแล้ว
注意安全，别喝多了。
โอเค
放心吧，老板，你也注意安全。
เธอไปแล้วครับ
拜拜。
นี่
拜拜。
บ๊ายบาย ปรากฏว่า โอ้โห เราจะตามไปที่บาร์ดีไหมครับ ก็ต้องตามไปสักหน่อยแล้วกัน ไปครับ ไปดีไหม ไปแล้วกัน นี่
哎，
กินอะไรอ่ะ
不能喝酒，一会儿还要开车。
โอ้โห มีระเบียบวินัยด้วย
东东。
อุ๊ย นั่นคือตรงๆนะครับเพื่อนๆ เลขาของเรา นี่ เต้นแล้วครับ อืม โอ้โฮ ผู้คนชอบใจนะ ออกแนวเต้น cover นะเนี่ย อุ๊ย
东东，
อุ๊ย มีคนมาขัด
原来你藏在这儿啊！
โอ้โฮมากับไม้หน้าสาม
这个骚货，我让你去卖，你不肯，偷着跑到这儿来卖来了啊！
อะไรวะน่ะ
各位大哥，我这个月结账了就给你们，求求你们了。
哎，你们干什么呢？还
อุ๊ย
还！这事儿跟你无关，我劝你少管闲事，不然我砸了你的店！
อุ๊ย มา คนอย่างเรา ช่วยเหลือเลยครับ
求求你们，我发了工资就还给你们。
东东，
老板。
โอ้โฮ
两位大哥，
กูนั่งอยู่ตั้งนานไม่เห็นได้ไง
有话好好说。大庭广众之下欺负一个女孩子算什么？你他妈是他什么人呐？你知不知道他欠了我们10万？我是他老板，不就10万块钱吗？哟，英雄救美啊！
อือ โอ้โฮ
你今天帮他还了10万块钱，我们马上走。
อืม เธอติดเงินว่ะ
不用。
东东，把账号给我，我这就安排。明天中午之前到账，你们现在就滚！你明天钱不到账，看我不找你算账！你等着。
โอ้โฮ
嗯。
โอ้โฮ มาเอาเงินแล้วก็ไป โอ้โฮ น่าสงสารตรงๆ นี่
喝点水吧。
แต่งตัวเป็นวัยรุ่นด้วย ไปครับ
老板，谢谢。
没事儿，你是我的人，没有人能欺负你。今晚别跳了，早点回去休息吧，我送你。
可是，我怕他们还会来找我。
อืม
那这样，今晚我给你订个酒店，咱们明天就把这事儿办妥了。
谢谢老板。
อื้อฮือ บอสเราดูแลอย่างดีครับ นี่ ไปส่งที่โรงแรม นี่คงเหนื่อยละสิท่า หลับไปเลย จัดไป บรรยากาศดีๆ
行了，就这儿，
เสียงดนตรีดี เอาล่ะ
去吧。
ส่งที่โรงแรมแล้วครับ โรงแรมดีซะด้วย นี่
老板，没必要订这么大一栋别墅吧？
โอ้โห ใหญ่จริงด้วย
先凑合一晚吧，去吧。
อึ๊บ
老板，你不进去吗？
เฮ้ย โอ้โห ถามแบบนี้ เราจะเข้าหรือไม่เข้าดีครับเพื่อนๆ เข้าสักหน่อยแล้วกัน เข้าดีไหม อันเนี้ยมันเป็นแบบเกมวัดใจนะเพื่อนๆ
那
แต่กดเข้าให้ดูก่อนเลย
行吧，那我先陪你一会儿吧。
อื้อหือ ห้องดี ห้องดี
那你先等会儿，我去收拾一下。
好的。
โอ้โห เปลี่ยนชุดมาแล้วอะ อื้อหือ หลังจากอาบน้ำเสร็จ โอ้โห
老板，今天的事谢谢你，我以茶代酒，敬你一杯。
นี่
哎呀，没事儿，
จอกสุราเลย
东东，不用这么客气。
ว่าไงครับ อุ๊ย มอง
要不你别走了吧？
อึ๊บ
啊？
อุ๊ย ถือให้เราอยู่อ่ะ
我一个人害怕。
เฮ้ย ไม่อยากอยู่คนเดียวด้วย
你还怕什么呀？
一个人啊。
เฮ้ย
啊，这。
你难道不想吗？
เฮ้ย อยากอะไร โอ้โห เราจะตอบอะไรล่ะ ของแบบนี้ก็ต้องตอบว่า เอิม เอาไงดีเพื่อน มันเป็นเกมลองใจอ่ะเพื่อนๆ ลองตอบอันนี้ให้ดูก่อนละกันว่าเป็นไง
想想啊。
ดูซิว่าจะเป็นไง
老板，你想什么呀？
啊，
<chuckles>
我想，
เฮ้ย เฮ้ย ปรากฏว่า เฮ้ย ได้ว่ะ
我先刷个牙。
เฮ้ย ซะงั้นเลย อุ๊ย โอ้โห แต่เช้าเลย แต่เช้าเลยเพื่อนๆ โอ้โห ชุดแดงแรงฤทธิ์ โอ้ หุ่นดีใช่เนี่ย เฮ้ย อ้าว ไม่ใช่คนเดียวเหรอ โอ้โห ชุดฟ้าก็มาแล้วก็
吵完见。
โอ้โห นี่มันชุดใหญ่ จัดชุดใหญ่ อยู่ดีงอกมา3คนได้ยังไง น่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะ บางทีเนื้อเรื่องก็จะแบบ ไม่รู้แหละ เพื่อนๆดูอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน นี่เป็น service จากเกมใช่ไหมเนี่ย อื้อหือ ดูสิ อยู่ท่ามกลางสาวๆ3คน โอ้โห ดูเพื่อนๆดู คลิปกูจะติดเหลืองไหมเนี่ย โอ้โห เอาละ
张导，对不起。总裁，
ว่าไงครับ
你能帮我们涂一下防晒霜吗？
โอ้โห ทาครีมกันแดดให้ใคร อ่ะ จัดตุ้งๆไปเลยครับ นี่ครับ เราจะจีบเลขานะครับ
我先帮你擦吧。
มาเลย อีก2คนจ่อยเลยครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นจนจบแล้วเดี๋ยวย้อนมาให้ ย้อนมาทาให้ แต่ว่า โอ้โห ดูขาดิ ขาเรียวเนียน และดูทำหน้าดิ ทำหน้าอะไรขนาดนั้น โอ้โห อ้าว ไปซะแล้ว โอเค กลับมาสู่ภาวะปกติ นี่ครับ นี่คือสาวโยคะของเรา ไลฟ์โยคะโชว์ โอ้โห
好了，这样一趟动作就完成了。
ตัวอ่อนจริงๆ เสร็จแล้วเรียบร้อย
佳姐的数据又涨了，粉丝也在涨。
โอ้โห
头才有产出吗？
กิจการไปได้ด้วยดีนะครับ
再买10 万流量。
好嘞，好嘞。不好了，老板，
ดีมากเลย
有个不知道哪来的主播，名字叫做尤家前夫，发了很多佳姐的负面评论，现在都上热搜了。
เฮ้ย โอ้โห มีสแกมเมอร์ว่ะ
啥？前夫？
มีคนโจมตีเพื่อนๆ เป็นไง นี่ไง
大家快看啊，就是这个女人，不仅婚内出轨，而且啊，现在和她老板勾搭在一起了。
อ้าว โอ้
你到底要干什么？
哎，
哎，你要干什么？
ใครอ่ะ เฮ้ย
大家快看，就是他，这就是他老板。
เฮ้ย
我操，长得还他妈挺帅呀！
โอ้โห กดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย กดอะไรวะเนี่ย โอ้โห ยากด้วย อันนี้แล้วกัน ใช้ความกล้าหาญในการปฏิบัติ คืออะไรผมอยากรู้ โอ้โห ต่อยหน้านี่เอง
就你这屌丝，
ชกหน้าเลยเหรอ
根本就配不上！我现在就让法务把你送进去，你还得赔我一大笔钱。哎，
โอ้ เฮ้ย
大哥别呀，
นี่ครับ
我真不是故意的，我错了，我再也不敢了，我这就滚！
เฮ้ย
我发誓，我就是想蹭他的流量，我真没想到把这个事儿闹这么大呀！
เฮ้ยมันได้ผลเหรอ
赶紧滚！滚！别再让我看见你，给我滚！
ได้ผลเหรอเนี่ย เฮ้ย หนีไปแล้ว โอ้ เป็นไงบ้าง
好了，没事了。
老板，对不起，我给公司造成这么多负面影响，要不我还是离职吧。
โอ้โฮ เธอจะลาออกว่ะ
老板，热度爆了，所有人都在骂这个
มีฟลัดยิงอีกแล้ว โอ้โฮ
好了，你继续直播吧，把这事儿跟粉丝交代清楚。
โอ้โฮ นี่ครับ นี่ครับ แสดงถึงการแก้ปัญหาของเรานะครับ
哎，做总裁也太无聊了。
โอ้โฮ เป็นประธานน่าเบื่อเหรอ
总裁，
มาขอเป็นแทนแล้วกัน
进来。
ถ้าน่าเบื่อขนาดนี้ โอ้โฮ อุ๊ย จาก EP ที่แล้วที่เราอยากเห็นชุดเมดนะครับเพื่อนๆเขาแต่งชุดเมดให้เราอะ
我按照您的要求做了这身衣服。
โอ้โฮ
不错，过来点。
นี่มันเป็นเลขาดีเด่นเลยเนี่ย
我喜欢。
อื้อฮื ของดี เฮ้ย โอ้โห สิ่งดีๆกำลังมาอยู่ ไม่ทันไรเลย อะไรวะเนี่ย เกิดเรื่องซะแล้ว โอ้โห คืนเงิน คนเดิมไปเนี่ย โอ้โห คนเดิมว่ะ
不是已经还了吗？
เอาแล้ว เอาอีกแล้ว ยังไม่จบเลยเนี่ย
怎么回事？保安呢？
ไหนไหนไหน โอ้โห ดูคนซ้ายดิเพื่อนๆ ดูคนซ้ายดิ อ้อนตีนมากเลยเพื่อนๆเพื่อนดู
你是他老板是吧？这娘们还欠我们50 万，今天不还钱，公司别想开了。
<laughs> เฮ้ย อะไรวะน่ะ
什么？50万？
ดูดิ ผม
我之前就借了30万，已经还了40万了，我也不知道为什么越还越多。
ละสายตาจากคนซ้ายสุดไม่ได้เลย หน้าอ้อนตีนมาก
合同上写的清清楚楚，借5年，
เฮ้ย อันนี้มัน
利息60万，赶紧还钱。
ดอกเบี้ยเกินหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห นี่มันขูดรีดขูดเนื้อชัดๆ เอาไงดีครับ นี่ครับ ฝ่ายกฎหมายเลยครับ นี่ เราต้องใช้ความสามารถตรงนี้ มาแล้วครับ รปภ.ของเรา โอ้โห มีโล่เลยเหรอ <laughs> อะไรวะน่ะ นี่ครับ พาหนีครับ พาหนี ด้วยหลังเนียนๆ เอ้ย ไม่ใช่
对不起，老板，我给公司添麻烦了。
โอ้โห
没事，
เอาแล้ว
这也不能怪你。
เธอร้องไห้เลย
再说了，他们这是高利贷，
น่าสงสารจริงๆ
是违法的。
ทำไงดีเนี่ย
老板，要不我还是离职吧，我不想再麻烦你了。
好了，以后不许说这种话。你的事儿，我让公司法务给你彻底解决。你以后就专心做好你的秘书工作。
老板，谢谢你，
โอ้โห
谢谢你，谢谢你。
มา เรานี่เป็นคนดีจริงๆ
你怎么借了这么多钱？
我刚毕业的时候，和朋友一起开了个舞蹈工作室，借了一笔钱。
มาเราจะได้รู้แล้วครับ โอ้
后来工作室黄了，就转行做了秘书。可是这笔钱怎么还也还不清。
โอ้ ธุรกิจเจ๊งนี่เอง
好了好了，
ไม่เป็นไรนะโอ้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 
现在没事了。嗯。
อยู่ในมือเราแล้ว
您放心，您帮我付的钱，我一定会还给您的。
โอ้โห
以你现在的工资，还得做好几年秘书，你是不是还想跳舞？再过几年，你跳不动了吧？这样吧，回头我让直播部门给你搞个舞蹈工作室，说不定你很快就把钱赚回来。
เอาไงดี โอ้โห พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
老板，
我就一个要求，你偶尔来陪陪我就行。
โอ้โห มา อุ๊ย มาแล้วครับ สาวนักแสดง
怎么了？
一会儿有接吻戏，
อุ๊ยเห็นรอยสักอยู่ข้างหลังด้วย
我对自己没信心。
อุ๊ย เกี่ยวกับบทเหรอ
不应该啊，演员不是都会吗？
可是我没接过吻，
อุ๊ย
我现在好紧张。
อะไรจูบๆอะไร
不会吧？
เครียดอะไร
你长这么漂亮，
อยากรู้จังเลย
没接过吻？
我从小家里管得严，这是我接的第一个吻戏。
โอ้โห
哦，
ครั้งแรกว่ะ เธอไม่เคยจูบว่ะ
好像是没看过你的吻戏。
老板，
你说。
เฮ้ย
接过吻吗？
โอ้โห ถามเรามาอย่างนี้ เฮ้ย
能不能跟我试试？
เฮ้ย หรือว่า เฮ้ย
我想找一下感觉。
โอ้โห เอาล่ะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ทีนี้ผมจะลองดูว่าถ้าตอบไม่เหมาะสมจะเป็นยังไง ผมอยากรู้จริงๆ
这不太好吧？
อือ อุ้ย เอ้า โอ้โห อะไรครับเนี่ย นี่เราตอบปฏิเสธแล้ว แต่เธอยังเข้ามาจูบเราอยู่ อุ้ย
我好像找到感觉了。
อุ้ย
你呢？
โอ้โห จูบแรกของเรา หรือเปล่า
那还要再找找吗？
ใช่เหรอ เมื่อคืนเพิ่งนอนกับเลขาไป อุ๊ย อ้าว โอ้โห
丽姐，现场好了。
เจอมารผจญ
啊，好，那个我一会儿就过来。
<coughs> 加油，
เฮ้ย เจอมารผจญ
你没问题。
来了。
ไปงับ มาแล้ว มือถือมาแล้ว อันนี้ดูไม่ได้ ข้ามเลยครับ ไปครับ กินน้ำ โอ้โห ยังไม่ได้กินสักที
100一小时，速来。
เฮ้ย อันนี้สาวใสๆ
老板，今晚有空吗？我想请你吃饭。
โอ้ โอ้โห
老板，
ชวนกินข้าว
我也想请你吃饭。
มาอีกแล้ว มาพร้อมกัน3คนเลยอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย แล้วให้เราต้องเลือกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มา อ้าว อันนี้ว่ะ อ๋อ ไปทานด้วยกันกับ กินกัน3คนกลับไปหา
这样，我请你们吧，
น้อง พาร์ทไทม์
大家一块儿吃。
啊？
เราเลือกนี้แล้วกัน เพราะว่าเราจีบเลขานะ จีบเลขา ไปเลยครับ เอ๊ะ แต่ทำไมทำหน้าอย่างนี้
坐呀，
โอ้โห
站着干嘛？
老板，那我挨着你坐了。
เฮ้ย
那我也坐老板旁边。
เฮ้ย โอ้โห เลขามาช้าโถ่เอ้ย นั่งตรงนี้เลย
你好，请问各位喝点什么？
你们点吧，你们喝什么我喝什么。
มา
来一瓶95年的拉菲，我喝茶就行了。
ดูซิ ไวน์ว่ะกับชา
那我来一个椰子汁吧。
แล้วก็น้ำมะพร้าว
来，稍等。
โอ้โห แต่ละคน อะไรครับเนี่ย คนละแบบกันเลยนะ โอ้โห อาหารเต็มโต๊ะหิวด้วย กระป๋องอะไรวะน่ะ
老板，我先敬您一杯，
อือ
感谢您对我的照顾，还有付出了那么多。
โอ้โหเราทำกำไรดี
老板，我也敬您，感谢您的栽培，感谢您今天对我出手相助。
อุ้ย
老板，我也敬您，
อ่านไม่ออกซะแล้ว
感谢您。
โอ้โห แปลอะไรวะน่ะ อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกเพื่อนๆ อุ๊ย ตอบแทนใคร มาตอบแทนตุ้งตุ้งครับ เราจำชื่อได้ครับ ตุ้งตุ้ง อึ๊บ ตุ้งตุ้งไป หรือว่าร่วมกันตอบแทนดีเพื่อนๆ เอ ร่วมกันตอบแทนแล้วกัน
你们都太客气了。作为公司总裁，帮助你们、照顾你们是我的责任和义务，也感谢你们支持我的工作。
ไหนดูซิ อือหือ ได้ achievement ด้วย โอ้โห งี้นี่เอง อ้าว นี่ครับ เจ้านายผู้ชำนาญ อ๋อ นี่เราตอบงี้ถึงได้อย่างงี้ โอเค จัดไป งั้น เริ่มบทถัดไปเลยครับ เอาให้จบครับเพื่อนๆ จบใน EP นี้แหละ จบเลขานะ แล้วก็โทรศัพท์มาอีกแล้ว ออกจากแชทไปเลย เพราะว่าอ่านไม่ออก เฮ้ย มา โอ้ คิดถึงน้องพาร์ทไทม์
之前投资的互动剧上线之后直接大爆，回报率超过了3000%。
เฮ้ย โอ้โห 3,000% หลังจากนั้นเธอก็ใส่ชุดเมดมาหาเราตลอดเลย
老板，您真有眼光。
这不得庆祝一下？
โอ้
那当然，公司给您安排了一个假期。
เฮ้ย มีวันหยุดด้วย
还有这好事儿？
嗯，您还可以多带一个人，想带谁啊？
อือหือ นั่นไงมาแล้ว ไหน โอ้โห มีจินตนาการให้เราดูด้วยว่ะ นอนอย่างนี้ยังปิดอยู่อีก โอ้โห แล้วก็ โอ้ จูบเลยเหรอ ไอ้นี่เลขาอย่างนี้นี่เอง โอ้โห เลขาของเรามีเสน่ห์จริง ดูดิเพื่อนๆ โอ้โห นี่ เปิดผมด้วย โอ้โห และแล้วก็ เป็นไง อุ๊ย นี่ไง สาวโยคะของเรา นี่มัน ชื่นใจจริงๆ คนนี้นี่มันสุดยอดจริงๆเลย เพื่อนๆ อื้อหือ อ้าว น้องพาร์ทไทม์ของเรา โอ้โห เหมือนจะเป็นเด็กใสๆนะเพื่อนๆ ก็เลยไม่ได้มีฉากนี้น่ะ ก็เป็นเล่นพลุไฟละกัน โห ได้ เดี๋ยว EP หน้าเราจีบเลยดีไหม มา นี่ครับ เราเลือกไปกับ ตุ้งตุ้งก่อนเลยครับเพื่อนๆ เลขาของเรา นี่ มารับแต่เช้า
快上车。
ไปเลยครับ นี่ เธอแต่งชุดสวยจังเลย ดูดิ โอ้โห
我们走吧。
ให้ได้นั่นเนี่ย ไปครับ โอ้โห เกาะสวยเชียว ดูดิ นี่ มีเรือด้วย ที่ไหนครับเนี่ย โอ้โห ทะเลทรายไม่ใช่ หาดทรายสีขาวเชียว โอ้โห ร่มรื่น ดูดิ ผมนี่อยากไปมากเลย ดูข้างบนมีอะไร มีมะพร้าวครับ แล้วก็นี่ครับ ส่งมะพร้าวไปถึงลูก หนึ่งลูกเลยเต็มๆ นี่ เราเล่นอย่างสนุกสนาน เล่นอย่างสนุกสนาน เอาละ เมื่อถึงตอนกลางคืน เราก็จุดไฟกัน
是啊。
จัดไปครับ
老板，谢谢你带我出来，对我这么好，我都不知道该怎么报答你。
你不用报答我，我只希望你能做自己开心的事。看着你实现梦想，我会很开心的。
可是我……
嗨，别想那么多，来跳个舞吧。
โอ้โห ชวนเต้นรำแล้วครับ นี่แน่ ไปเลยครับ สวยจริงๆ ดูดิ โอ้โห นี่ อยู่มีแค่เราสองคนเท่านั้น โอ้โห มีเพลงด้วยนะเพื่อนๆ โอ้โห เพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาเพลงอื่นมาใส่ด้วย โอ้โห น่าจะไม่เหลือ ลิขสิทธิ์เต็มๆแน่ๆ เพื่อนๆ ดู service เต็มๆ เพื่อนๆ ดู แค่ดูก็เพลินๆแล้ว อ้าว แล้วก็นี่ครับ ฉากนี้อยู่บนเต็นท์แล้วครับ เธอเปิดเข้ามาแล้วครับ เอาละครับ มองไปนิดนึง แล้วก็ไงครับ โอ้โห เธอมาเลยครับ มองแล้วก็ เอ้า ไม่พูดพร่ำทำเพลง โอ้โห ลุยเลย เฮ้ย มีได้ยินเสียงหายใจด้วย แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วครับ เช้าแล้ว ปรากฏว่า อ้าว สลายหายไปแล้ว พร้อมกับโน้ต1ใบ ผมเห็นแล้ว
东东，
นี่ โน้ตอยู่บนมือเรา ปรากฏว่า
老板，谢谢你为我做的一切，我不知道该怎么回报你。昨天是我最开心的一天，你放心，我会努力实现自己的理想。但愿那时我们还能相会。
เฮ้ย เฮ้ย
再见。
เธอไปว่ะ ไปทำไมอ่ะ ไปทำไมอ่ะ มา ค้นหาเธอกลับมาแล้วกันมา ไปครับ รีบออกไปเร็ว วิ่ง วิ่ง โอ้โห ไปเลยครับ โอ้โห วิ่งไปทุกที่เลย เราเป็นนักวิ่งอยู่แล้ว ไรเดอร์เก่า โอ้โห นั่นแหละครับ นั่น เห็นหลังไวๆแล้ว อยู่นั่น รีบไปเร็วรีบไปเร็ว
东东，
โอ้โห
东东，
เจอจนได้
东东，
ทำไมอ่ะ เธอจะไปไหน
我让所有船都停了，你是没法离开我的。
อ้าว นี่ครับ เราใช้อำนาจในการหยุดเรือ พลังพิเศษ ไปครับ
东东，
เป็นไงครับ
别走，好吗？
โอ้โห เธอร้องไห้อ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ อ้าว กลับมาได้อย่างง่ายดาย เออ อะไรครับเนี่ย อ้าว งงนะเนี่ย แล้วก็จบจริงๆนั่นแหละ อ้าว ยังไม่จบด้วย ยังไม่จบ โอ้โห นี่ครับ กลับมาแล้วครับ ดูรถเล่นไม่ได้ดูวิวเลย ดูหน้า โอ้โห ดูดิ นี่ครับ กลับมาเล่นหาดทราย โอ้ เธอใส่ชุดเหมือนชุดแต่งงานด้วย ดูดิ โอ้โห สวยเชียว โอ้ นี่ครับ สีขาวสวย เต้นโชว์ด้วย นี่ ของดี ไม่รักได้ยังไงเหรอครับเนี่ยคนนี้ นี่ โอ้โห มุมนี้ สวยสุดๆไปเลยเพื่อนๆ อะไรจะขนาดนั้น วิวก็ดี ดูสิ นี่ครับ จับมือเราแล้วครับ แล้วก็ไป ไป นี่ โอ้โห ตอนกลางคืนครับ ตัดมาฉากตอนกลางคืนมีพลุ โอ้โห แสงสีเสียง เต็มระบบ จ้างมาเป็นร้อย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ของดี แล้วก็จบไปที่เรียบร้อย โอ้โห เนี่ยครับเพื่อนๆ เอาล่ะครับ ถ้าเล่นEP ถัดไปก็คงจะจีบคนอื่น แต่ว่าจะจีบใครนั้นเพื่อนๆลองพิมพ์มาดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แมวมึน GAMER นั้นขอตัวลาไปก่อนละกัน ติดตามตอนต่อไปนะครับ โยโย่